สวัสดีค่ะเราชื่อค่ะกับเจ๊ผู้หญิงคือสวรรค์ค่ะ วันอาจจะมืดๆนะ จะ เว้ยเคลื่อนย้าย มาถ่ายกันตรงกลางเลย เห็นไหม ถ่ายกันตรงนี้เลยเพราะมันมืดมาก มันมืดมากมาก คือทำไมมันมืด ใส่ทำไมมันมืดเราจะเปิดไฟฉายให้คนดูกันนะคะแต่แป๊บนึง มาคือ คลิปนี้อาจจะยาวแล้ว โอเคค่ะ อืม คือมารีวิววันนี้นะคะเราจะมารีวิว
แสดงว่ายายอุ้ย
โทษทีแค่เมื่อกี้กล้องตกแล้วก็
กันที่ไม่บอกข้า
อะไรตกหมดเลย
คราวนี้ล่ะ
ขอ แป๊บหนึ่งนะคะ
ของผู้ชายที่มันรักละ เห็นไหม
กระเป๋า
มันเป็นคนดีมีคุณธรรม สุดท้าย มันก็เห็นแก่เงินทองทรัพย์สมบัติในพริบตา
วันนี้จะไม่ถูกการตัดต่ออะไรๆทั้งสิ้น อาจจะถูกก็ได้นะ โอเคมาเริ่มกันเลย ในนี้นะคะ ในนี้นะคะก็จะ มีเยอะมากๆเลยค่ะก็คือ การทำการบ้านค่ะก็คือ ก็ไม่เหมือนกันนะ เป็นฉากค่ะฉากค่ะ นี่ คือ ของอะไรเราจะเปิดให้ดูนะคะ โอเคค่ะมาเริ่มจาก ขอกระชิดหน่อย มาเริ่มจากตรงนี้กันก่อน ตรงนี้เป็น พวกอันนี้เป็นน้ำนะคะตรงนี้เป็นน้ำ เดี๋ยวไปเก็บก่อน ตรงนี้นะคะจะเป็น หูฟังค่ะนี่ ฟังไว้เวลา เราไปนั่นนะคะ นะ เรารีวิวอะไรอยู่ในกระเป๋าอันนี้เป็นกระจกนะคะเอาไว้ดูฟันค่ะ นี่ ชอบเอาไว้ดูฟัน อ่ะเป็นกระจกเอาไว้ดูฟันเป็นรูปนี้ เอาไว้ดูฟัน โอเคค่ะมา ดูตรงนี้กันบ้างค่ะ น่าเยอะมาก โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูให้มาดูตรงนี้กระเป๋าใหญ่ เอ้ยไม่มาดูกระเป๋าใหญ่ เอ่อมันอยู่ในนี้เอาอยู่ในแรกอยู่นี้ นะคะมันมีอยู่ในนี้ตรงนี้นะคะจะให้ดู แป๊บหนึ่ง อืม นี้ ตรงนี้อะค่ะ ตรงข้างในกระเป๋า ไม่ได้ตรง ตรงข้างในกระเป๋าตรงนี้นะตรงข้างหลัง ข้างหลัง โอเคข้างหลังนะคะก็จะมีกระจก กระจกเห็นไหม เปล่าไม่หวี เอาไว้หวีผม เดี๋ยวข้างหน้าจะมีกระดาษทิชชู่ จะไปซื้อมา เอาหวีผมไปก่อน โอเคค่ะ เนี่ยเป็น หวีที่ถูกมากๆแล้วเบามาก แต่ไม่มีแต่ว่า หวีนะคะคือ โอเคค่ะ มาดูตรงนี้กันบ้างตรงหนังสือนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งค่ะ งั้นแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ไปทำอะไรมานิดหนึ่งนะคะ มาดูกัน เราจะ เอาออกมาเลยกัน ตรงนี้นะคะจะมีเป็น เดี๋ยว จะมีเป็นแฟ้มค่ะ เอ้ยไม่ใช่แฟ้มอันนี้เป็นสมุดวิทยาศาสตร์ ผมสมุดวิทยาศาสตร์ของป สามนะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเป็นแฟ้มค่ะ เป็นแฟ้ม แฟ้มสี สีชมพูแล้วก็ข้างในนะคะก็จะมี ผีเสื้ออยู่ เพื่อนให้เพื่อนให้ ไม่มีเอกสารใดๆทั้งสิ้นนะคะมีแต่ผีเสื้อรูปผีเสื้อ นี่แฟ้มนะคะนี่ นี่คือแฟ้มค่ะ โอเคค่ะต่อไปนะคะ เห็นโอ้ยไม่ติด ขอ ให้มันตรงล็อกก่อน โอเคค่ะ คือ ลังอะค่ะมันไม่ติด จะ เลื่อน ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะคือบอกจริงค่ะไม่ได้ซีเรียสอะไร ต่อไปนะคะคือ สมุดเปล่า ใช่ไหมเอ่ยสมุดเปล่าก็ไม่มีอะไรเลยนะคะเนี่ยดู ไม่มีอะไรเลย โอเค ตรง ตรงนี้นะคะเป็น วิทยาศาสตร์ ปิดไว้ก่อน โอเค อืม ปิดไว้ ปิดไว้ปิดไว้
อาจารย์ปู่
อุ๊ยอันนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ
ว่าการทำอะไร
สมุด
มันไม่
อันนี้
ผมขอโทษนะครับอาจารย์
คือสมุดจดการบ้านค่ะสมุดจดการบ้านนี่คือ
เอ็งมาที่นี่
สมุดจดการบ้านยังไม่ได้จดอะไรเลยก็ มีคนเขียนไปเมื่อเราไม่รู้ของใคร
ผมไม่ตื่นเลยครับ
เห็นไหม
ยานอนหลับของแรงมาก
แล้วก็ สมุดบันทึกหลักการอ่าน อันนี้สมุดของ เค ซี ซี ค่ะ อันนี้เราฉีดแต่กันนะ พอสองสามสิบ ก็คืออันนี้เป็นสมุดบันทึกหลักการอ่านเล่มสีส้ม ที่จริงเป็นเล่มสีม่วงนะคะแต่ว่าเราส่งครูไปแล้ว ส่งครูไปแล้วหรอ นี่ค่ะข้างในไม่ได้ทำอะไรเลย ตั้งแต่วันศุกร์วันนี้วันอาทิตย์นะคะคุณก็ไปเรียน อาบน้ำแล้วไม่ได้เขียนอะไรเลย แต่ข้างในสวยมาก
ใจเย็นนะเว้ย
ข้างหลังเราชอบอะไรมากที่สุด ข้างหลังสวยอยู่ เห็นไหม
ไม่เคยคิดร้ายกับอุ้นเลย
เราจะเห็นโอเค แล้วก็ สี สีค่ะสี แล้วก็อันนี้เป็นกล่องดินสอ มีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้เห็นไหมแต่มันเป็นงานมันก็สอบไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพต้องผ่านการเฟ้นหาเพื่อปลด
นะ
คุณค่าจากแร่ธาตุ
แล้วก็แม่มทัดยังไม่ได้แปะชื่อเลย
ไวท์ ยู วี โลชั่นเผยออร่าดูกระจ่างใสดุจไข่มุกไขความมหัศจรรย์จากธรรมชาติสู่ผิวคุณ
มีแค่นี้ค่ะขอเก็บก่อนนะ เว้ย กล้องชอบลวก เว้ยอีกแล้ว กล้องลวกไปสามครั้งแล้วเนี่ย มีบางคนคอมเมนต์มาบอก เก่า ที่มารีวิวกระเป๋านักเรียนเพราะว่าเราจัดใหม่หมด เราจะคลิปลบคลิปเก่า คลิปเก่าอะไรอยู่ในกระเป๋าอะค่ะมีคนคอมเมนต์มาบอกว่า กล้องตกตลกมากแล้วก็บอกว่า เห็นกินเลย ว่าว่ามันตลกมากเลยค่ะก็ ทำให้ได้ขอทำให้ทำคลิปบอกต่อไปนะแล้วก็มีขอคอมเมนต์มาบอกว่า ออมสินเองคือเพื่อนเราเองนะคะคอมเมนต์ก็บอกก็บอกค่ะค่ะค่ะแล้วก็ อืมก็เยอะเนาะ คือเราต้องไปทำการบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะรีบไปทำการบ้าน เดี๋ยวก่อนนะมี ยังไม่มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยว จะให้ดูขอเช็คแป๊บนึง มีอะไรไม่กี่มาก โอเคค่ะเก็บไม่คลิปรู้ว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไปหรือเปล่า คะแล้วมาดู ตรงนี้ที่ยังไม่ได้ นี่นะโอเคตรงนี้ โอเคค่ะ นี่ โอเคค่ะเอ้ยก็ตกสีขาวมัน โอเคนะคะ คือ มันตก อีกแล้วค่ะ ของละ นี่ เป็น กบเหลาค่ะ ยังไม่ได้ไปทิ้งเดี๋ยวไปทิ้งกบเหลา แล้วก็ เออกระเป๋าตังค่ะเราคงไม่ให้ดูกัน นี่กระเป๋าตัง กระเป๋าตังพิงเออนี่ค่ะ มันเขียนว่า อะไรไม่รู้ขอไม่อ่านละกัน แล้วข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ready to reset ที่จริงจะเอาไว้ใส่โทรศัพท์แต่ว่า เราจะไม่ใส่นะคะ ก็ เราจะไม่ใส่ แค่นี้ ที่จริงเราจะทำแก้วนะแต่ว่าเราไม่ทำสิบนาทีแล้ว งั้นขอไปก่อนเลย สำหรับนะคะต้องขอลาตัวไปก่อนนะถ้ากดติดตามข้างล่างนี้และถ้าไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันหน้าค่ะบ๊ายบาย